ครับ นี่ก็รถผม ซื้อด้วยความไม่รู้จักก็เสี่ยงเอาครับ
พี่พี่ดูอะไรบ้างเดี๋ยวเวลาพี่ซื้อรถ
อันเนี้ย
เออ
ก็ไม่รู้จักเลยก็เลยไม่เคยดูอะไรเลย เพราะไม่รู้ว่าบริษัทอยู่ที่ไหน
สรุปพี่ซื้อด้วยความไม่รู้จักเลย
ซื้อด้วยความไม่รู้จัก
แล้วแล้วพี่จะรู้ได้ไงว่ามันดีหรือไม่ดี
ก็เสี่ยงเอาครับ
จะรถตักดินของพี่ด้วยถูกไหมครับ
รถผมนะครับ นี่ก็รถผมนะ
พี่พาเดินชมเลยสรุปตอนที่พี่ซื้อคือพี่ก็ไม่รู้ว่า XCMG คือใคร
ไม่รู้ ไม่รู้คือไม่รู้เลยว่าคือใคร ไม่รู้จักแค่ในเฟซเด้งขึ้นมาหน้าเฟซก็เลยกดเข้าไป
แล้วเราพี่หมายถึงว่า แล้วตอนนี้พี่ดูอ่ะพี่เปรียบเทียบอะไรบ้างอ่ะแบบน้ำมัน ดูการสวิงเฮ้ยหรือไม่ดูอะไรเลย
ไม่ไม่ได้ดูอะไรเลยดูความคล่องตัวอะไรแค่นั้นเลยครับ ก็ไม่รู้จักเลยก็เลยไม่เคยดูอะไรเลย เพราะไม่รู้ว่าบริษัทอยู่ที่ไหนเมื่อเมื่อเดินเซลล์แนะนำดีก็เลย
ว่าไง
มั่นใจให้มีความมั่นใจ
เพราะว่าพี่อันนี้เขาขุดลึกประมาณกี่เมตรอะพี่
นี่ก็อยู่ประมาณ สี่ห้าเมตรได้ครับเริ่มสุดยกสุดกำลังไม่ตกครับ แล้วก็เร็ว ที่ผมได้ซื้อรถคันนี้ก็เพราะแฟนผมถูกใจโปรได้เที่ยวเขาใหญ่แล้วจึงได้ยอมไปซื้อ <laughs> ผมตั้งใจจะซื้อแล้วครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแฟนขัด
ไม่งั้นเดี๋ยวแฟนขัด
ก็ได้ใช้มาสี่เดือนเต็มๆเกือบเกือบพันชั่วโมงนี้ ทุกงานทุกระบบครับ งานดินงานเคลียร์งานแยก
ปกติพี่ใช้โหมดเต็มที่ไหมเวลาใช้งาน
ก็กลางๆใช่ถ้าเร็วถ้าเร็ว ถ้าเร็วเร็วก็ดีเยอะเลยครับถ้าถ้าเต็มที่นี้นี่นี่ยังถือว่าไม่ได้ใช้เร็วสุด อันนี้มันเบาครับแตะไม่ได้เลยอะแตะไปเลย control นะครับ
เอาไอ้ตัว control
เบาแล้วก็เร็วมากครับโอ้ถ้าเร็วไม่ทันครับ วิ่งเลยปื๊ด ก็นี่ขนาดกลางๆยังได้ขนาดนี้ ครับ
น้ำมันพี่เติมยังไงบ้างอะ
น้ำมันก็สั่งปั๊มมาเติมครับ
เยอะไหมขนาดประมาณกี่วันอะถ้าตักอย่างเงี้ยทั้งวันเลย
ก็จะมาส่ง ก็ได้ประมาณสองวัน
เฉลี่ยแล้ว
ถ้าตักทั้งวันเลยครับ ประมาณสิบลิตรสิบสิบเอ็ดลิตรได้ครับ
ก็ถือว่าประหยัดนะ
มันแรงกำลังดีครับ แรงขุดดี อันนี้มันสู้ดินแข็ง ตักรถไม่มีอืดไม่มีอะไรเลย ครับ
ปกติถ้าถ้าดึงอย่างนี้ปุ๊บนะเครื่องมันจะดังแล้ว
มันจะอืดแล้วก็ฟันจะดำเลยมั้งครับ นี่ไม่มีความรู้สึกเลย สุดแค่นครับบอกว่า ก้มสุดยกสุดสบาย นี่ขนาดใส่สิบแปดล้อเนี่ย <laughs> แป๊บเดียว
ยาวด้วยนะแม่ล่ะ
เสร็จจากงานนี้ก็ จะไปตักดินข้างนอกเข้ามาผมมามาเก็บสต็อกไว้ที่ไปซื้อไว้
ขอที่ไปซื้อ
มันขนย้ายก็สะดวกแล้วก็ มันรถมันคล่องตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อณัฐวุฒิดีไลนะครับ ชื่อเล่นชื่อปาล์มนะครับ อันนี้ก็ XCMG นะครับ รุ่น หนึ่งสามห้า ครับ ดีครับ ประหยัดน้ำมัน ไว ทันใจกับการใช้งานครับ ก็งานค่อนข้างหนัก เพราะว่าเราต้องก้มสุดลงสุด สุดๆเลยก็อยู่ประมาณหกเมตร ก็ตอนขุดลงไปสุดบูมก็ตอนนี้ก็ขุดเอื้อมขึ้นมานี่ก็คือว่า ดีเลยแหละครับ ใช้งานปกติไม่มีโลดไม่มีอะไรเลยครับ บังคับมุ่นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยแรงครับ ห้องโดยสารก็ฟ้างครับ แอร์ก็เย็นครับ คุ้มค่าครับ คุ้มค่าจริงๆ XCMG จบอยู่ที่เดียว สุดยอด